สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การเรียกชื่อพวกวงเบนซีนกันนะครับว่าวงเบนซีนเนี่ยสามารถที่จะไปจับกับพวก อนุภาคอื่นๆอย่างไรได้บ้าง แล้วจะเรียกชื่อเขาว่ายังไง แล้ววงเบนซีนที่น่าสนใจที่เราควรจะรู้จักคืออะไรบ้างนะครับในคลิปนี้ก็จะมีคำตอบให้กับพวกเราทุกคนนะครับ ไปดูก่อนเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับเวลาที่เราเขียนวงเบนซีนเนาะเราก็จะเห็นว่าเป็น วงที่เกิดจากคาร์บอนจำนวน หก คาร์บอนนะครับมาต่อกันเป็นวงปิดนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยเราจะเห็นเป็นพันธะคู่สลับกับพันธะเดี่ยวนะครับซึ่งตำแหน่งอาจจะเป็นตำแหน่งใดก็ได้ แต่จะต้องสลับกันระหว่างเดี่ยวกับคู่นะลักษณะนี้ก็เลยทำให้เห็นว่าการพันธะคู่เนี่ยสามารถที่จะหมุนเวียนหมุนวนอยู่ได้ในโครงสร้างของคาร์บอนหก หก หกอะตอมตรงนี้นะครับก็เลยสามารถเขียนเป็นรูปร่างที่เป็น วงหกเหลี่ยมที่มีวงกลมอยู่ข้างในนั้นแสดงให้เห็นถึงว่าพันธะคู่สามารถที่จะหมุนวน นะครับจะเป็นตำแหน่งใดก็ได้ที่อยู่ภายในวงเบนซีนที่อยู่ภายในวงหกเหลี่ยมตัวนี้นะครับแต่จะต้องเป็นพันธะคู่สลับกับพันธะเดี่ยวเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวงเบนซีนก็จะมีพันธะคู่อยู่สอง สามพันธะแล้วก็มีพันธะเดี่ยวอยู่สามพันธะด้วยเช่นเดียวกันนี่คือวงเบนซีน แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาวงเบนซีนสองวงมาต่อกันนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าการต่อกันในลักษณะนี้นะครับมีวงเบนซีน นะครับ สองอันมาต่อกันจะเห็นว่าณตำแหน่งที่มีการเชื่อมต่อกันระหว่างสองวงเบนซีนนี้นะครับก็จะมี ลักษณะเป็นพันธะเดี่ยวเราก็ต้องเรียงลำดับให้ดีนะฮะเนาะว่าวงวงหนึ่งเนาะก็จะมีพันธะคู่อยู่สามส่วนอีกวงหนึ่งที่มาต่อตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีพันธะคู่อยู่สองนะครับแล้วก็มีส่วนที่ใช้ร่วมกันอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เรียกว่าแนฟทาลีนเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาวงเบนซีนจำนวนสามวงมาต่อกันก็จะเรียกว่าแอนทราซีน แอนทราซีน นะครับ แอนทราซีน โอเคต่อไปครับถ้าเกิดว่าเป็น พวกวงเบนซีนที่มีการแทนที่ของพวกแฮไลด์ นะครับของพวกแฮไลด์เราก็จะเรียกชื่อแฮไลด์นั้นนะครับโดยการเปลี่ยนพยางค์ท้ายของเขาออกเป็นเสียง O นะครับอย่างเช่นคลอรีนก็จะใช้คำว่าคลอโรแล้วตามด้วยคำว่าเบนซีนเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะอ่านว่าคลอโรเบนซีน นะครับเช่นเดียวกันครับอีกตัวหนึ่งเนาะมีการนำเอาไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับมาต่อที่วงของเบนซีนตัวนี้ก็จะอ่านเสียงว่าไนโตรเบนซีน ไนโตรเบนซีน หรือแม้กระทั่งการเอาหมู่แอลคิลนะครับมาต่อกับวงของเบนซีนเราก็จะเรียกเขาว่าเอทิลเบนซีน เอทิลเบนซีนลักษณะนี้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นการแทนที่ที่ตำแหน่งเดียว นะครับมีการแทนที่ที่ตำแหน่งเดียวบนวงเบนซีนเท่านั้น นะครับอ่ะหรือถ้าเกิดว่าเป็น การแทนที่โดยการใช้พวกหมู่ฟังก์ชันนะครับมาต่อนะครับ ยกตัวอย่างอย่างตัวแรกนี้เลยนะครับ มีการนำเอาพวกคาร์บอกซิลนะครับ ก็คือพวกกรดคาร์บอกซิลิกเนาะมาต่อกับวงเบนซีน ตัวนี้ก็เป็นสารที่มีชื่อเสียงอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า benzoic acid benzoic acid ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาตัวสารที่มีซัลเฟอร์ลักษณะนี้นะครับ เป็นพวก sulfonic acid เนาะ พวกนี้ก็จะเรียกชื่อว่าเบนซีนนะครับ sulfonic acid ตัวนี้นะครับ benzene sulfonic acid หรือถ้าเกิดว่าเอาพวกแอลดีไฮด์พวกนี้นะครับ C double bond O H ตัวนี้นะครับ มาต่อกับวงเบนซีนก็จะเรียกว่าเบนซาลดีไฮด์ตัวนี้ก็มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับเบนซาลดีไฮด์แต่ถ้าเกิดว่าเอาพวกไฮดรอกซิลนะครับ hydroxyl group นะครับ hydroxyl group มาจับกันกับพวกเบนซีนก็จะได้ออกมาเป็นสารอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือพวกสารฟีนอล แต่ถ้าเกิดว่าเอาตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คืออะไรเอมีนนะครับมาต่อกันกับวงเบนซีน ก็จะเรียกว่าแอนิลีนนะครับแอนิลีนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเอาพวกที่เป็นตัวนี้จำได้ไหมครับ ตัวนี้ก็คือ alkoxy alkoxy อยู่ในอีเทอร์นะครับมาต่อตัวนี้จะเรียกว่า anisole anisole นะครับหรือถ้าเกิดว่าเอาเมทิลนะครับเมทิลเนาะตัวนี้ก็คือเป็น alkyl ถูกไหมครับอ่าเป็น alkyl alkyl มาต่อกับวงเบนซีนนะครับเมทิลหนึ่งตัวตัวนี้นะครับมาต่อกับวงเบนซีนก็จะเรียกว่าโตลูอีน ตัวนี้ก็เป็นสารที่มีชื่อเสียงนะครับโอเคนะต่อไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นพวกวงเบนซีนเนาะที่ไปอยู่ในโครงสร้างของพวกคีโตนนะครับอันนี้ก็อาจจะเห็นบ่อยนะครับเนาะจากภาพตรงนี้ก็จะเห็นว่าสารเนี่ยที่เป็นพวกนี้ก็จะมีชื่อที่เป็น common name ของเขาเนาะนะครับก็จะมีคำว่าฟีโนนเนี่ยไปเติมนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เบนซีนเนี่ยไปต่อเป็นพวกหมู่แทนที่เนี่ยเราจะไม่เรียกว่าเบนซิลเราจะไม่เรียกว่าเบนซิลครับเราจะไม่เรียกว่าเบนซิลเราจะเรียกเขาว่าฟีนิลแทนนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าไปจับกับพวกคีโตนนะครับก็จะเปลี่ยนพยางค์สุดท้ายนะครับก็คือเอา วาย แอล ออกนะครับอ๋อเอา วาย แอล ออกไปซึ่ง วาย แอล มันแสดงความเป็นฟีนิลเอ่อความเป็น แอลคิว ถูกไหมฮะเนาะอ่ะแล้วก็เอา วาย แอล ออกก็จะกลายเป็น ฟีฟินฟินแล้วก็เติม โอ เอ็น อี ซึ่งเป็นคำลงท้ายของคีโตนลงไปก็กลายเป็นฟีโนนเพราะฉะนั้นชื่อของพวกที่มีคีโตนพวกนี้ก็จะออกเสียงด้วยคำว่าฟีโนนเช่นอะซิโตฟีโนนตัวนี้อะซิโตฟีโนน นะครับ หรือว่า propiophenone ตัวนี้นะครับ หรือว่า butyrophenone หรือว่า benzophenone นะครับ เพราะว่าใช้ตัวเบนซีนเนี่ยมาต่อ แล้วก็อ่านตัวตัวหนึ่งเนี่ยเป็นพวกคีโตนนะครับ เอาเบนซีนตัวหนึ่งไปจับกับ C double bond O นะครับ ก็จะออกเสียงฟีโนน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่อ่านที่มีเบนซีนเข้ามาเนี่ยก็จะออกเสียงเบนโซ คือตัดพยางค์ท้ายออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหลักการของการอ่านพวก aromatic ketones นะครับ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการเรียกชื่อพวก aromatic นะครับ พวกที่เป็นมีวงเบนซีนเป็นองค์ประกอบอยู่นะครับ ก็มีให้เราพบอยู่มากมายนะครับ แล้วก็มีตัวที่มีชื่อเสียงอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เราก็น่าจะจำไว้สำหรับบางตัวนะครับ เพื่อเวลาที่เห็นแล้ว หรือเห็นในข้อสอบเราก็สามารถที่จะเลือกตอบได้เลยนะครับ โอเคสำหรับการเรียกชื่อสารประกอบอินทรีย์นะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังคงมีคลิปดีๆนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ หรือว่าการเรียนรู้เคมีในช่อง CHANRITY อีกมากมาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่อง CHANRITY ด้วยนะครับ แล้วพบกับวิดีโอหน้าวิดีโอที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับ ได้อีกเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ